เตรียมเข้าสู่ชายแดนของพม่าแล้วระวังตัวให้ดีไป
ย้อนกลับมาท่านเจ้าขวัญและก็ลูกศิษย์หลวงปู่เข็มครับนี่
อ๋อเย้ เฮ้ยเดี๋ยวเว้ย
เจ้าขวัญจะจำเมียรักเขาได้หรือไม่ครับ
หยุด
เฮ้ยระวัง
พม่าไหม นี่คนพม่าไหม
อยู่พม่าแล้ว
เราไทยไม่ใช่พม่า
หยุดนะ
คนว่าคนไทยวะ
คนนี้ไหนคนนี้คนนี้ไหน
ชาวพม่าหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่จ้ะไม่ใช่ฉันเป็นคนไทยจ้ะ
โอ๊ยไม่เชื่อหรอกมึงจะตายใจนะ
เฮ้ย คนไทย
แต่งไทยแต่งไทย
พม่าไว้ใจไม่ได้
แต่งไทย
ก็ใช่สิ
ไอ้เต๋าไปพิสูจน์ไป
โอ้ยเบาไปน้องเบา
ระวังนะมึงระวัง
อย่างนี้ แต่ ผู้หญิงเนี่ยมาจากเมืองพม่าหรือเมืองไทย
ฉันเป็นคนไทยจ้ะ
มันไม่เชื่อหรอก
ฉันเป็นคนไทยจริงๆ
เป็นคนไทยต้องท่องได้กอไก่ถึงงอนฮูก
ได้เลยจ้ะได้เลย
จัดมา
ก็เอ๋ยก็ไก่ ก็ไข่ ไข่เป็นไข่เป็นลูกแม่ไก่
เอ้ย ท่องดีๆดิ
ก็ไข่ไม่ใช่ลูกแม่ไก่ไงเรา
ถูกต้องนะ
เอ๋ยก็ไก่ ขอไข่ในเล้า ขอขวดใส่เหล้ามาลักกินทุกคืนเลย
อันนี้ถูก
ถูกตรงไหน
ตรงมนรักกินเหล้าเนี่ย
ขอขวดของเรา
เออ
ขอขวดไอ้เข้านา ขอคนถึงกัน ขอละครังดัง
ดัง
เฮ้ยถูก
ถูก จำได้เลยเรียนอยู่ดังหนังไอ้ดัง
ใช่เหรอวะ
มึงไม่ได้เรียนมึงไม่รู้หรอก
หนังนี่ใช่ อีกหน่อยนึงจำหมดแล้ว
โอ้โหแต่ก็จะได้มีว่ามาคู่ตาโต
จำได้จำได้ใช่คนไทยแน่นอน
แล้วหายไปไหนตั้งเยอะ
มึงอะไร มึงไม่ได้ยิน โอ้น้องพูดตาโต มึงท่องได้เหรอไม่ใช่มึงท่องนี้พอไก่ถึงก่อนน้องพูดท่องสิหนึ่งสองสาม
กูไม่ท้อง
เอา โอ้จริง
มาเกช้า
ใช่เหรอ
ๆได้เฮ้ยนี่คนไทยคนไทย
เฮ้ย เดี๋ยวต้องพิสูจน์ก่อน เธอ
จ้า
วะ
แล้วคุมหน้าคุมตามมาแบบนี้ จะไว้ใจได้ยังไง เปิดหน้าดูก่อนดีกว่าว่าเธอเป็นใครกัน
จะเปิดแล้วเปิดแล้ว
คนไทยเนี่ยนะ
เฮ้ย
เดี๋ยว
พี่ขวัญ พี่ขวัญจ๋า พี่
อังคณา เอาเฮ้ย
มึงไม่ดีใจไหมเนี่ยมึงเจอเมียมึงเนี่ย
จะไปไหนเนี่ยก็
ดีใจทำไมอ่ะ
ออกมาตามเมียพอเจอเมียจะเดินหนีบ้าไง
ก็เมียกูมีชู้อ่ะ
เฮ้ย
มึงจะให้ดีใจได้ไงอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกเพื่อนถึงจะเป็นชู้ก็เป็นชู้กับกูนะ
อ้าว
ไม่เกี่ยวกัน
หายหน้าฟันให้ตาย
เอาครอบครัวเดียวกัน
อ๋อ เป็นไงอะฮะ มองไร เขาดีกว่า ยศถาเขาเยอะกว่า เขารวย มีถึงตำแหน่งไปถึงแม่ทัพแห่งพม่า จึงที่คนจนอย่างไอ้ขวัญอยู่บ้านคนเดียวอย่างนั้นเหรอ
พี่ขวัญ เดี๋ยวพี่กำลังเข้าใจเรียมผิดแล้วพี่ฟังเรียมก่อน เรียมจะอธิบายให้พี่ฟัง วันนั้นที่พี่ออกจากบ้านไป มีแม่ทัพพม่า ก็คือพี่บางราย เข้ามาที่บ้านของเรา เขาเห็นเรียมท้อง เขาคิดจะฆ่าเรียม ด้วยความที่เรียมตกใจ เรียมร้องเรียกชื่อพี่ขวัญ พอพี่มังรายเขารู้ ว่าเรียมเป็นเมียของพี่ เขาก็เลยไว้ชีวิตของเรียม และเขาก็เป็นคนช่วยเรียมเอาไว้ เพราะว่าชาวผู้การประเทศ เขาตั้งกฎเอาไว้ ถ้าหากว่าเจอหญิงไทยที่ตั้งท้อง จะต้องฆ่าให้หมดทุกคน
เรียม
พี่มังราย เขาก็เลยช่วยเรียมไปอยู่ที่กองค่ายของเขา แต่ไม่รู้ว่าเป็นเวรกรรมอะไร ตอนนี้นะ พี่มังราย เขาจะต้องมาตายก็เพราะเรียม
เรียม
เพราะว่ามีแม่ทัพที่ชื่อว่ามังราทอง เขารู้ว่าพี่มังรายเป็นคนพาเรียมมาหลบซ่อนตัว
มังราโถ
ตอนนี้นะ พี่มังรายต้องโทษผิดแล้ว เขาก็เลยปล่อยตัวเรียมมา
มังราย
พี่ขวัญจ๋า เราจะปล่อยพี่มังรายเขาตายไม่ได้ เขามีพระคุณกับเรียมมากพี่ต้องไปช่วยพี่มังรายนะจ๊ะ
พี่ขอโทษ ที่เข้าใจเรียมผิด มังรายเป็นคนดี
จ้ะพี่
เป็นเพื่อนของพี่ เรียม
จ๋า
ถ้าอย่างนั้นเรียมฟังพี่ดีนะ เดินไปไม่ไกล นั่นคือชายแดนของเมืองไทยแล้ว
ใกล้นาน
เรียมกลับบ้านไปก่อน
ได้จ้ะพี่
ส่วนพี่ไอ้แก้วไอ้คงจะเข้าสู่ค่ายพม่าไปช่วยมังรายอีกแรงนึง
ได้จ้ะพี่
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปกับเมียมึงดีกว่า
มึงไปกับกู
มึงกูห่วงเมียมึง
ไปด้วยกันก่อนเราไปแยกข้างหน้านะพี่นะ
พาไปเข้าเฝือกก่อน
จ้ะ
กลับบ้านไปก่อน
ได้จ้ะ
ดูแลตัวเองให้ดีด้วย
จ้ะพี่
พี่จะรีบกลับไป
จ้ะ
ไอ้แก้วไอ้คง มังรายเป็นคนดี
อะไรเมียมึงกลับบ้านนู้นนะเมืองพม่าอยู่ฝั่งนู้น
เฮ้ยนั่นคือเมืองไทย
เอาเหรอ
เข้าสู่ค่ายพม่าช่วยมังรายก่อน
ไปเดี๋ยว
ไปเร็ว
เล่นง่ายดีเนาะ